หนูนิ่มนี่ หุ่นมันน่า จริงๆเลยอะ
งั้นก็ให้หนูเป็นผู้จัดการสิคะ แล้วหนูจะจัดการบอสให้หนำใจไปเลย
นี่ เข้ามาทำไมไม่เคาะประตูเนี่ย
เออ คือ
คืออะไร
คุณผู้หญิงมาถึงออฟฟิศแล้วนะคะ กำลังจะขึ้นมาที่ห้องค่ะ
ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้เล่า
ทีแรกก็กะว่าจะแจ้งแล้วแต่
หนูนิ่มลุกก่อนลุกก่อนเร็วสิ
ค่ะ
เร็ว เอ๊ะจ๊ะแหมมาทำไมไม่บอกเลยจ๊ะ ท้องโตขนาดนี้เนี่ยทำไมไม่พักผ่อนอยู่บ้านมีอะไรก็โทรมาสิจ๊ะ
ทำไมต้องล้อลนขนาดนั้นด้วยล่ะคะไอ้แค่มาเยี่ยมบริษัทเองไม่เห็นต้องตื่นเต้นขนาดนั้นเลย
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะมีอะไรด่วนหรือเปล่าจ๊ะ
เอ๊ะแค่จะมาบอกว่าตอนบ่ายเรามีประชุมโปรเจกต์ใหญ่กับคุณเล่นนะคะอย่าลืมล่ะ
อ๋อโอ้ยแบบงานที่บริษัทยุ่งมากเลยงานเป็นกองเลยอ่ะคงไปไม่ได้อ่ะเอ๊ะไปคนเดียวได้ไหม
เหรอคะ งานที่บริษัทนี่มันยุ่งมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ ทำไมต้องทำหน้าแบบนั้นล่ะคะเอ๊ะแค่ล้อเล่นเอง ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ก็ไม่ได้เข้ามาบริษัทนานมากเลยอะ งานคุณก็คงยุ่งมากเลยสิคะ ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวเอ๊ะไปคนเดียวได้ ฝากบริษัทด้วยนะคะ
เอ๊ะจ๊ะเอ๊ะไม่ต้องห่วงนะ งานที่บริษัทเนี่ยผมจะดูแลอย่างดีเลย
ค่ะ
หนูนิ่มลุกขึ้นมาได้เลยจ้ะขึ้นมาจ้ะขึ้นมาโอ้ยนี่เจ็บตรงไหนไหมเนี่ยโอ้ย
<coughs> โอ๊ย คันคอ สงสัยจะเป็นหวัด
เป็นหวัดก็ไปหายากินดิไม่ยืนทำไมเนี่ยเอาไว้ เดี๋ยว เรื่องนี้อย่าให้ใครรู้เด็ดขาด ถ้ายังอยากทำงานที่นี่ต่อเข้าใจไหม
ค่ะ ปิดประตูให้นะคะ
เออ หนูนิ่มจ๊ะ งั้นเรามาต่อกันดีกว่า
อืมไม่ดีกว่าค่ะ เราไว้ไปต่อกันที่อื่นดีกว่า ที่เนี่ยคนมันเยอะอ่ะไม่ชอบ
อืม
เรื่องเนี้ยต้องกระจายข่าว กูพูดจริงนะเว้ย
ฝากทำงานด้วยล่ะ พอดีว่าฉันจะเอาไว้ใช้เลื่อนขั้นน่ะ พวกต่ำ
อะไรวะ อินนิ่มทำตัวกลางแต่ยังไม่ได้เป็นผู้จัดการ
ก็เล่นให้ท่าบอสซะขนาดนั้นน่ะบอสจะไปสนใจอะไรมันก็เลยทำตัวกลางแบบนี้ไง
น้องนิ่ม งานของน้องอ่ะ น้องต้องทำเองสิ ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะ
ยียี มึงโง่เปล่าไปพูดแบบนั้นกับมันทำไม
มันเพิ่งเข้ามาได้ไม่นาน แต่ทำตัวเหนือกว่าคนที่มาก่อนอย่างฉัน คอยดูเถอะ ฉันจะสอนให้มันรู้จักเคารพรุ่นพี่สักบ้าง
ดาวแกคิดจะทำอะไรอ่ะแกก็รู้ว่าบอสคอยช่วยมันตลอด
ก็แค่ไอ้บอสบ้ากาม ฉันไม่กลัวหรอก ฉันมีแผนแล้ว
ดาว อย่าบอกนะว่าเธอจะฟ้องคุณผู้หญิง
เลิกนินทาคนอื่นได้ละ งานอะรีบทำสิ แล้วถ้ามันไม่เสร็จเนี่ยนะ พวกแกโดนดีแน่
คุยอะไรกันนะฮะ งานการไม่ทำ พรุ่งนี้มีประชุมคุณเอจะเข้าประชุมด้วย มาให้ตรงเวลากันล่ะ
ค่ะ เห็นไหมกูว่าแล้วมันไว้ใจไม่ได้หรอกนิ่มอ่ะ ตามกันไปแล้วนะ
คุณเอคะ คุณเอตบหน้าดาวทำไมอะคะ?